แปลกมากไม่เคยเจอคนแบบนี้ที่เข้าใจปกติ
เอ้า
คนอื่นจะเดินหนีแล้วก็จะไม่สนใจแล้วก็จะเหมือนกับว่าไม่ได้
เอ้า เอ้า นี่
ใส่ใจแล้วมั้ง
ไม่ได้ใส่ใจไม่ใส่ใจเหรอ
แปลกมาก
ไม่ใส่ใจไม่ได้ใส่ใจเหรอไม่ได้ใส่ใจไม่ได้ใส่ใจเหรอ
ทำไม โดนเธอไปเลย ถ่ายรูปก่อน ถ่ายรูปก่อน
อะไรของเขาวะ
นี่ไง ถ่ายก็ได้ อยากฟังเหรอ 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 อยากฟังเหรอ
พูดเถอะ
อยากฟังเหรอ
เดินมานี่แล้วก็พูดซะ
แต่เมื่อกี้โทรศัพท์หมอหยิบ จากไหนนะในกระเป๋าอีกเครื่องหนึ่งเหรอ โอเคไม่เป็นไร อยากฟังเหรอ
เดินมานี่แล้วก็พูด พูด
อยากฟังใช่ไหมล่ะ
ไม่งั้นจะไปแล้วนะ
เดี๋ยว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 
เออก็พูด
ไม่วัยเป็นวัยรุ่นใจร้อนวัยรุ่นซิมบับเวใจร้อน
ก็พูดสิ
ใช่ไหม พูดสิ พูดดีไหมนะ คนดีหรือเปล่านะ ดีหรือเปล่านะ โนเนีย
อะไร
นี่
อะไร
นี่
อะไรล่ะ
ใกล้ใกล้
ไปทำไมก็เนี่ยก็ใกล้สุดแล้วเนี่ย
ใกล้กว่านี้
จะใกล้แค่ไหนฮะ
ใกล้กว่านี้
พอยัง อะไรว่ามา เขารอตกปลากันอยู่เนี่ย ว่า
จะพูดแล้วนะ
เออ อะไร
จะพูดว่า
กูใกล้ไมค์กูแทงด้วยจริงๆ แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
อ่ะแป๊บนึงเหรอ
ถ้ามันพูดใกล้ไมค์นะกูแทงด้วย ใจเย็นตัวเนี้ย
นัวเนียความอดทนสูงมากอะ
เก็บทรง
<coughs> ระเบิดด้วยได้ยินเสียงระเบิด
ขอซูฮบเลย
โอเคมา อะไร
กี้ได้ยินเสียงระเบิดได้เสียงอะไรแว่วๆฝนตก
ว่า
ฝนตกแล้ว
นี่พูดว่าเป็นแบบ น้ำลายแห้งกันนะจริงๆพูดแล้วที่เธอแพ้พาขึ้น โอ้ย
<laughs> เนเนี่ย
อะไรเรียกอีกแล้ว ไม่เคยเรียกเหรอ
นี้เราไม่ตื่นมาเจออะไรแบบนี้จะได้นอนไหมละเรา
ขอบคุณนะคะ
แค่เนี้ย โอ้เสียเวลาชีวิต พาขึ้นรถ เขารอตกปลากันอยู่
นัวเนียรับจบไป
ขอโทษครับ ขึ้นรถฮะ ฮัลโหล
จะยอมให้อุ้มแค่ครั้งเดียว โอเคไหม
<laughs>
ทำไม
ตกเขาซะ
ทำไม เดี๋ยวเดี๋ยว
แสบใช่ไหม
เดี๋ยว
แสบนักใช่ไหม
เดี๋ยว เดี๋ยว
โทรศัพท์เข้า
โอเค
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
โนเนียเหรอ
ครับ
ผมพะแนงนะ
จะไปไหนเดี๋ยว
ครับผมว่าไง
อยู่กับหมอไหม
ใช่ฮะ
ผมอยากคุยกับหมอหน่อยอ่ะ
อ๋อได้สิได้
แค่อยากมีเรื่องจะอธิบายนิดหน่อยฮะ
เฮ้ย
อ๋อโอเคครับ
ไอ้เต่า
ครับ
แก่เอ
ผมต้องยัง้ไงอ่ะ
ย
เจอที่ไหนดีผมได้ไป
ผมอยู่แถวแลนฟ้าตอนนี้เดี๋ยวผมส่ง location ให้หรือว่าให้ผมไปตรงนู้นดียังไงดีฮะ
ได้ครับได้เดี๋ยวผมไปแลนฟ้า
โอเคครับได้ครับ
ครับ
หมอเป็นผู้หญิงให้ผู้ชายอุ้มไม่ได้เข้าใจไหม
นี่ เราเลิกแกล้งกันแป๊บหนึ่ง
ว่าไง เลิกแกล้งกันนี่ก็ไม่ได้แกล้งนี่ปกติ
ฟังนะกระเป๋าเลขอะไร
กระเป๋าเล่ จะให้อะไรหมออีกไม่เอาแล้ว
เร็วๆเร็วๆกระเป๋าอะไร
155ค่ะ
เมื่อกี้พนักงานเขาโทรมา เขาบอกว่ามีเรื่องอยากคุยกับหมอ เดี๋ยวเราจะไปส่งที่แลนฟ้า ไป ข้าวหมดยังอ่ะ
มีอยู่
ฮัลโหล ฮะ
มีอยู่มีอยู่
พอนะ
พอพอพอ
โอเค แล้วมีรถหรือเปล่า
รถไหมไม่มีเอ๊ะหรือมีเขาจะไปไหนนะ
ไม่รู้พะแนงโทรมาหาบอกว่าอยากคุยกับหมอ ก็เดี๋ยวจะไปส่งหมอ แล้วเราก็จะยืนรออยู่ที่ท่าเรือนะขับรถมาแล้วกัน
โนเนีย
ว่าไง อะไร
ให้ไปจริงๆเหรอ
อะไรนะ
ให้ไปจริงๆเหรอ
อยากไปหรือเปล่าอ่ะ นี่ หึ
แต่ว่าถ้าไป แต่ว่าเขาอยากคุยเหรอ
ใช่ หมออยากไปหรือเปล่า นั่นคือสิทธิ์ของหมอ
แต่ว่า
ว่า
ถ้าไป ฝนจะตกแต่ว่าถ้าไม่ไป
ถ้าไม่ไปคือ
เขาอยากคุย ทำไมต้องคุยด้วยนะ
ไม่รู้ ไม่รู้เหมือนกัน
แต่ว่าก่อนหน้านี้ ที่ฝนตก เพราะมีเรื่องนิดหน่อย
พูดให้ฟังได้ไหม หึ
มันเหมือนกับว่า เหมือนกับ คำพูดละมั้งนี่ไงเคยได้ยินไหมที่เขาบอกว่า คำพูด เรียกว่าอะไรนะเอ๊ะ
เข้าเรื่องเลย
แทงใจดำเหรอไม่สิเอ่อ
เข้าเรื่องเลย ทำไมเขาพูดอะไรมา ทำให้ฝนตกเนี่ย
น้ำเสียงมั้ง
เขาพูดว่าไง
แล้วก็ หมอจำไม่ได้แล้วแต่ว่าหมอได้ยินแล้ว
ได้ยินว่า
หมอได้ยินแล้วหมอ
จำไม่ได้แต่ได้ยินแล้ว
ใช่
คือ
ได้ยินมาแล้ว
แล้วไม่สบายใจเหรอ
ไม่สบายใจ แล้วก็ มันได้ยินแล้วมัน ได้ยินแล้ว เหมือนกับว่า เรียกว่าไงนะ อยากร้องไห้เหรอ
อึดอัดเหรอ ร้องไห้ทำไมอ่ะ มันเป็นเรื่องไม่ดีเหรอ
เพราะว่า มันกดดันเพราะว่า คำพูดน้ำเสียงเพราะว่า หลายๆอย่าง ทำไมถึงเปลี่ยนไป หมอผิดเหรอ
นี่
ทำไม
หยุดพูดก่อน ลงรถ ลงรถมา จะพูดอะไรให้ฟัง พูดไปแล้วนะ
เออ พูดว่า
จำได้ไหมคำพูดที่นูเนียพูดกับหมอพูดว่าไง
พูดว่า พูดว่า
อยู่ตรงไหนมีความสุขอยู่ตรงนั้น แค่นั้นอย่าไปคิดเยอะ คิดเยอะแล้วก็เป็นแบบเนี้ย มีความสุขเหรออึดอัด นะ
อึดอัด เพราะว่า ไม่สบายใจ เหมือนกับว่า โดน
ขอบคุณ75ดาวครับ
ทำร้ายแต่ว่าไม่โดนทำร้ายแต่ว่า เหมือนอยากร้องไห้แล้วมั้ง
อยากร้องไห้ ทำไมอะ ทำไมถึงอยากร้องไห้
เท่ไม่ไหว
ร้องไห้ เพราะว่านี่ไง
พูดตรงๆ ไม่ต้องอ้อมค้อม พูดมาเลย
เพราะว่าตกใจที่เขาเปลี่ยนไปนิดหน่อย
ที่ ยังไง
เหมือนกับว่าวันแรกๆก็ดีใช่ไหมล่ะทุกอย่างมันก็ดีเพราะเป็นเรื่องปกตินี่ที่การที่ วันแรกๆคนเขา มันก็ดีไปหมดอะแต่ว่าสักพักหนึ่ง พอ บางอย่าง หมออาจจะทำอะไรผิดพลาด หมออาจจะทำอะไรไม่ดี หรือเปล่า มันเลยเหมือนกับว่า น้ำเสียง การกระทำที่เขาการกระทำเขาก็ทำเหมือนเดิม ให้ของหมอหมอก็รู้สึกผิดแล้ว แล้วก็ อะไรอีก น้ำเสียงที่เขาพูดกับหมอที่โรงพยาบาล
ก็ถึงได้ถาม
มันแปลกๆไป
ว่าเขาพูดว่าอะไรทำไมถึง ทำให้หมอเป็นแบบนี้เขาพูดว่าอะไร
ถ้าหมอบอกว่าหมอจำไม่ได้แล้วอะเพราะตอนนั้นหมอแบงค์มากเพราะว่าตกใจ จะเชื่อไหม จำไม่ได้จริง
จำไม่ได้ก็จำไม่ได้แค่นั้น
ๆหมอทำให้นูเนี่ยไม่สบายใจหรือเปล่าขอโทษนะ
เปล่า
เพราะว่ามันเป็นแบบนี้
ก็ที่เรียกลงมาคุยแบบนี้ ที่มายืนคุยตรงนี้ ก็อยากให้แชร์มาถ้ารู้สึกไม่ดีหรืออึดอัดอะไรแค่นั้นเอง เข้าใจป่ะ ได้ยินที่พูดบ้างไหมเนี่ย พูดไปก็เหมือนคุยกับกำแพง
ทำไมถึง ทำไมอ่ะ ทำไมถึงใจดีเหมือนกับว่าแปลกมากที่
ไม่ได้ใจดี
ใช่แต่ว่าหมายถึงว่าคนอื่นไม่ทำแบบนี้
ฟัง ไม่ได้ใจดี แต่เข้าใจ แค่นั้น
เข้าใจ เข้าใจเหรอ
ก็ไปคุยกับเขา
เข้าใจหมอเหรอ
เข้าใจอารมณ์ เข้าใจความรู้สึกว่ามันเป็นยังไง
แปลกมากไม่เคยเจอ ไม่เคยเจอคนแบบนี้ที่เข้าใจปกติ
เอ้า
คนอื่นจะเดินหนีแล้วก็จะไม่สนใจแล้วก็จะเหมือนกับว่าไม่ได้
เอ้า เอ้า
ไม่ได้
นี่
ไม่ได้ใส่ใจแล้วมั้ง
ไม่ ได้ใส่ใจไม่ใส่ใจเหรอ
แปลกมาก
ไม่ใส่ใจไม่ได้ใส่ใจเหรอไม่ได้ใส่ใจไม่ได้ใส่ใจเหรอ
ทำไม โดนทำไม <laughs> ทำไม
ไม่ได้ใส่ใจไม่ได้ใส่ใจเหรอ ใส่ใจไหม ไม่ได้ใส่ใจเหรอไม่ได้ใส่ใจเหรอ
โอเค เจ็บมาก
เจ็บไหม
ไอเต่าเท่า
เนี่ยแหละ
ขอต่อยสักทีนึงเถอะ
ฟังก่อนดิ เจ็บไหม
ว่าไง เจ็บเจ็บ
พอเรื่องที่จะไปถึงข้างหน้าเนี่ย
เฉียบ
แค่นี้ยังทนได้เลย เรื่องข้างหน้าต้องทนได้ผ่านไปให้ได้ครับ แค่นั้นไปพร้อมยัง สู้ๆ ได้ยินเปล่า
ปีน
สู้ๆครับ มีอะไรก็โทรหา เข้าใจไหม
โอเค
พร้อมนะ
พร้อมค่ะ
หิวข้าวหรือเปล่า
ไม่หิว
ไปขึ้นรถ สู้ๆ fighting you know กัมซามิดา อะไรกันโต ฮัลโหล ยิ้มก่อนยิ้มให้ดูก่อนยิ้มให้ดูก่อน
โอเค
ยิ้ม ไหนหันหน้าดูสิยิ้ม หันหน้ามาดิยิ้ม ท่านแน่เหมือนสวย คาดเข็มขัดดิคาดเข็มขัด ไม่บอกตัวเองนี่เอาไปหนึ่งตับ
ดูนิ้วซะ
อันนี้ให้เหรอทำไมให้นิ้วชี้อ่ะ
ใช่ นิ้วกลาง
นิ้วชี้
นิ้วกลาง
นิ้วชี้
นิ้วกลาง
นิ้วชี้
มองใกล้ๆมองดีๆนิ้วกลางแท้ๆ
เนี่ยก็คือมองดีๆอยู่ก็นิ้วชี้เห็นว่านิ้วชี้
นิ้วชี้ก็นิ้วชี้โอเค
ฮะ
โอเค
สู้ๆ โอเค
โอเค
มีอะไรก็โทรมามีเบอร์แล้วใช่ไหม
มีแล้ว
ไหนโทรเข้ามาดิ แล้วตอนเราโทรไปทำไมไม่รับสาย เราเคลียร์ประเด็นนี้ก่อน
อ๋อตอนที่อยู่ในโรงพยาบาลใช่ไหม หรือตอนไหน
ใช่เหรอ
โหล
ใช่ตอนที่อยู่โรงพยาบาล จะแต่งงานกันแล้วเหรอ
ตอนนั้นหมอ ไม่อยากทำอะไรไงหมออยากยืนนิ่ง
อืม
ๆใช่ก็ตอนนั้นเป็นตอนที่
งั้น ถ้าเกิดหมอโทรมาหาผมแล้วผมไม่รับสายมั่ง ผมก็จะตอบแบบนี้กับหมอนะ โอเคไหม
ไม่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 ตอนนั้น
ไม่อะไร
ตอนนั้นเป็นตอนที่ ได้ยิน
อ๋อ โอเค
ตอนที่ได้ยิน
รู้เรื่องเข้าใจแล้วไม่ต้องพูด
หมอไม่ใช่คนแบบนั้นนะที่จะแบบ
รู้แล้ว ไม่ต้องพูดมากเข้าใจ รู้เรื่อง เครียดหรือเปล่า หืม ไก่
ไม่เครียด
เครียดหรือเปล่า
ไม่เครียด
สู้ๆข้างหน้าแล้วนะ
ไม่เครียด
จะให้อยู่เป็นเพื่อนหรือเปล่า หรือว่าจะคุยคนเดียว
อ๋อ
เอ้า เหี้ยแคทไอสัตว์ แคทแป๊บนึงทุกคนแคท
Everything you know is in your mind.